เอาใจสำหรับคนที่ชอบสั่งอาหารมาทานที่บ้านกันหน่อย น้องหมิวเป็นหนึ่งในนั้นไหม
ค่ะ เป็นหนึ่งในนั้นเลยค่ะพี่แบงค์ว่างๆนี่คือไม่ออกไปไหนละสั่งเอา
แล้ว
GrabFood บ้างนู่นนี่บ้างแพนด้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
แล้วเวลาคนมาส่งเนี่ยส่วนใหญ่เป็นยังไงที่เห็นนะ
โอ้ยมีหลากหลายวัยค่ะพี่แบงค์
เช่ น
ก็หล่อก็มี
เห็นไหมล่ะคนไหนหล่อปุ๊บก็จะแบบขอติ๊กเป็นพิเศษนะให้คนนี้มาส่งบ่อยๆใช่ไหม
ติ๊กติ๊กติ๊กใช่
และให้คะแนนแบบเต็มที่เลยใช่ไหม
เต็มที่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้จะพาไปดูพนักงานรับส่งอาหารคนหนึ่งฮะคนนี้นะหล่อไม่หล่อไม่รู้เหมือนกันครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยใครเห็นต้องร้องว้าวใครเห็นต้องเหลียวหลังฮะจะเป็นยังไงนั้นครับไปชมพร้อมกันเลยครับ นี่ฮะมาแล้วมาแล้ว
มาแต่ไกลเลย
กำลังขับเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะนี่
มาหัวโต
สัตว์ประหลาดหรือไม่อย่างไรนะดูกันดีๆนะครับ
เออ
เรื่องราวนี้นะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับอย่างที่บอกไว้ใครเห็นต้องเหลียวหลังนะฮะใครเห็นต้องร้องว้าวว้าวไหมฮะน้องหมิวฮะ
ว้าวมากค่ะพี่แบงค์
นี่แหละฮะตัวพรีเดเตอร์ครับออกมาขับรถส่งอาหารทั่วเมืองสุราษฎร์ธานีครับสร้างความแปลกตาและรอยยิ้มให้กับประชาชนที่พบเห็นนะครับซึ่งพรีเดเตอร์นี่ก็คือนายสุเมธเลี่ยนทองครับเป็นพนักงานที่สวมหมวกพรีเดเตอร์ครับบอกแบบนี้ครับว่าตนเองนั้นเรียนมาทางด้านศิลปะครับก่อนที่จะมาทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหารนั้นตนเองก็มีอาชีพทำหมวกพรีเดเตอร์ขายมานานกว่า 7 ปีและเริ่มทำงานเป็นไรเดอร์นะฮะได้ 3 เดือนนะครับโดยสวมหมวกพรีเดเตอร์ที่ตนเองประดิษฐ์เนี่ยขึ้นมาเองแล้วก็ส่งอาหารให้กับลูกค้านะฮะตามชุมชนตามหมู่บ้านต่างๆนี่นะครับมาตั้งแต่เริ่มทำงานครับซึ่งที่ผ่านมาครับเวลาขี่จักรยานยนต์ไปตามท้องถนนแล้วก็มีกล่องใส่อาหารท้ายรถครับก็สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนที่พบเห็นและเมื่อนำอาหารไปส่งให้ถึงบ้านฮะส่วนใหญ่ฮะลูกค้าก็จะชอบและขอถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่ด้วยนะฮะแต่บางคนก็ตกใจเหมือนกันคนที่ตกใจนี้น่าจะเป็นเด็กน้อยนะน้องหมิวนะ
เออใช่ค่ะกลัวอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละฮะจนเนี่ยต้องถอดหมวกพรีเดเตอร์ออกฮะก่อนจะส่งอาหารให้กับลูกค้าครับถือได้ว่าได้ทำงาน2อาชีพพร้อมๆกันเพราะเป็นงานที่ค่อนข้างอิสระนะครับและเมื่อมีเวลาว่างจากการขับรถส่งอาหารก็กลับบ้านครับมาทำหมวกกันน็อกพรีเดเตอร์นะฮะตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้ก่อนหน้านี้แต่ละเดือนครับสามารถทำหมวกกันน็อกพรีเดเตอร์ครับขายให้กับลูกค้านะ 3-4 ใบต่อเดือนก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะส่วนราคาขายก็ขึ้นอยู่กับแบบของลูกค้าที่ต้องการนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยก็ลูกค้าเนี่ยจะสั่งมาทาง Facebook นะฮะแล้วก็ตอนนี้วันหนึ่งก็ 3-4 ใบพร้อมกับขับส่งอาหารด้วยโอ้โหรายได้เยอะขนาดนี้นะครับไปฟังเสียงพี่สุเมธกันหน่อยละกันครับ
หมวกไปด้วยขายหมวกไปด้วย หมวกเนี้ยผม ทำขายอยู่แล้ว
เดิมใช่ไหมฮะ
เดิมผมทำขายอยู่แล้วครับ ได้ประมาณจริงจังก็ประมาณ3 ปีครับ แล้วก็มาวิ่งแพนด้าก็3 เดือน โดยประมาณ ส่งลูกค้าส่วนมากก็จะลูกค้า จะชอบครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่กลุ่มไม่ชอบเขาก็วิ่งเข้าบ้านเลยพี่ เขาไม่รับอาหาร
จริงดิ
จริง แต่ถ้าเป็น ที่มีลูกมีเด็กๆก็เรียบร้อยหมด ร้องทุกราง
ไม่มีถ่ายรูปเนี่ย
ไม่มีถ่ายรูป
โอ้นี่ถ้าเป็นเด็กเล็กร้องเกือบทุกคน
ที่ว่า
อืม
แต่ถ้ามาตอนกลางคืนฮะอย่าว่าแต่เด็กเลยฮะผู้ใหญ่ก็น่าจะกลัวเหมือนกันนะฮะ
เราก็กลัวเหมือนกันค่ะ
ถอดหมวกกันน็อกอันนี้ออกก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจครับหมวกกันน็อก Predator ครับไปดูได้ที่ Facebook ครับแจ็คเด็กศิลป์ศิลปะอิสระนะฮะโทรศัพท์ไปสอบถามที่เบอร์ 0950541556 ครับน้องหมิวสนใจไหม
โอ้โหกลัวค่ะพี่แบงค์ แต่ว่าช่วยโปรโมทได้นะ
ช่วยโปรโมทได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยไหนๆก็ขับ Panda Food นะทำไมไม่ไปทำรูปแบบแพนด้าจะน่ารักนะ
เออ เอออะไรอย่างงี้ไง
เก๋ไก๋ดี
เก๋ไก่นะคะตอนแรกก็นึกว่าอะไรสุดท้ายแล้วก็แปลกจริงก็เป็นการ present หมวกของเขาไปในตัวด้วยอะไรแบบนี้
แล้วถอดออกมาก็หน้าตาดีด้วยนะครับ
หน้าตาดีค่ะหน้าตาดีค่ะ